สวัสดียามแลง สวัสดีทำงาน พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า จ้า มื้อนี้อีแหล่น้อยกะเข้ากะคือเก่าจ้า เก็บบรรยากาศยามแลงมาฝากนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาออกรอรถคือเก่าจ้ะ มาข้างถนนเนาะจ้ะเนาะ หน้าคงสิหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ อีแหล่น้อยก็มายืนแท้เว้ รอรถคือเก่าจ้า อากาศร้อนๆ นะจ๊ะเนาะ ค่ำมาแลงมาจ้ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ ก็มาเก็บบรรยากาศยามแลงมาฝากพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคน ก็มารอรถคือเก่าจ้า มารอรถอยู่ข้างทางเนาะจ้ะเนาะ รถอีแหล่น้อยก็บ่ทันมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ อีแหล่น้อยก็มาเก็บบรรยากาศยามแลงจ้ะ บรรยากาศที่บ่ฮู้ว่าสดชื่นบ่ แต่ว่าก็มีลมจ้ะ แต่บ่ฮ้อนปานใด แต่ว่ากลางวันอีแหล่น้อยเมื่อย อีแหล่น้อยก็นอนนะจ้ะเนาะ ก็สิบ่รู้ว่าเมื่อย พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศยามแลงนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศค่ำๆ จ้ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งจ้ะ ฟากหนึ่งนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ บรรยากาศยามแลงนะจ๊ะ อีแหล่น้อยรอข้ามถนนนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ รถมันหลายจ้ะ อยู่ข้างถนนนะจ๊ะ ข้ามก็บ่ได้จ้ะ เพราะว่ารถมันหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อีแหล่น้อยมาสวัสดียามค่ำ สวัสดียามแลง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า รถบางคันก็กลับไปทำงาน บางคันก็กลับออก ฮอดเวลาเข้าห้างออกห้างจ้ะพี่น้องจ้า ไปตามหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ รอรถคือเก่า นี่จ้ะ ฟังนำพุ้นตาสะออนสะออนพี่น้อง แต่อีแหล่น้อยสิพาข้ามไป แต่ว่าต้องรอรถไปก่อนจ้ะ เพราะว่ารถมันหลายนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ สวัสดียามแลงจ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า มื้อนี้อีแหล่น้อยก็มายืนแพ่แว่เบิ่งตะวันตกดินจ้ะพี่น้องจ้า มายืนรอรถคือเก่าจ้า รถสองแถวอีแหล่น้อย โอ้ แม่นรถสองแถว มื้อนี้รถตู้จ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศสองข้างทาง บรรยากาศนี่จ้ะ ท่งไฮ่ท่งนา พู้นพี่น้อง ตาสะออนนก มาหากินยามแลงนะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ฟังเสียงรถทางหลัง อีแหล่น้อยหันหลังให้ถนนจ้ะพี่น้อง แล้วก็หันหน้าเข้าท่งนาจ้ะ มื้อนี้เบิ่งความบรรยากาศ นี่จ้ะ ที่อีแหล่น้อยว่าข้าวสวดเพ่งๆ มันก็สวดอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า ถ้ามันขึ้นเต็มไฮ่ เต็มท่ง เต็มไฮ่ เต็มนาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ตาสะออน สะออนจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะ ทางบ้านเพิ่น ทางบ้านเฮากะ ตอนนี้กำลังใบยางร่วง กำลังหน้าแล้งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าทางนี้เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขียวขจีจ้ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ เสียงรถเนาะจ้ะเนาะ แล่นควักไปควักมาทางหลังอีแหล่น้อย มันสิซึนตูดอีแหล่น้อยยามใดก็บ่รู้จ้ะ ต้นไม้อีหยังหมู่นั่นพี่น้อง อยู่ข้างทาง แต่สะออนสะออน อยู่บ้านอีแหล่น้อยมีแต่ต้นหยัง ต้นยางจ้ะพี่น้องจ้ะ อีแม่เพิ่นปลูกยางเนาะจ้ะเนาะ แต่อยู่นี่ ท่งไฮ่ท่งนาเขียวขจีจ้ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า แต่สะออนสะออน เฮ็ดงานในเมืองก็บ่คือในเมืองดอกจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดงานในนิคมเนาะจ้ะเนาะ แต่มาพักอยู่กลางท่งไฮ่ท่งนาจ้ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า เก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า บรรยากาศที่สดชื่น นี่จ้ะ ไปทางพุ้นกะตะเว็นกำลังสิตกดินจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ประมาณสิ 6 โมงแล้วนะจ๊ะเนาะ อีแหล่น้อยก็มายืนรอรถแพแว่อยู่นี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศหน้าหออีแหล่น้อย มื้อใดเนาะเพิ่นสิมีหนังมาแสดงนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ตรงนี้เพิ่นสิมีงานบูชาปู่บูชาย่าและ <coughs> เพิ่นสิมีงานบวงสรวง เพิ่นสิมีหนังอยู่ทุกปีจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวปีใหม่นี่มันสิมีบ่ เดี๋ยวอีแหล่น้อยสิพาไปเบิ่งหนัง มาหวัดดียามแลง มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า ได้หยังกินแลงกันแน่เนาะจ้า อีแหล่น้อยกำลังสิไปทำงาน มายืนรอรถจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศยามแลงมาฝากนะจ๊ะเนาะจ้า มื้อนี้อี่แหล่น้อยไปทำงานก่อนเด้อ เดี๋ยวสิเบื่ออี่แหล่น้อย อี่แหล่น้อยมันแบบแกะแกะทุกมื้อทุกมื้อจ้ะ เก็บบรรยากาศเก่าๆ เดิมๆ หากชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องให้อี่แหล่น้อยแหน่เด้อจ้า